เออ เออ
มองไม่เห็นคันเลยว่ะ
อะไรวะ เออ นี่กูอยู่มาส่งพี่ที่เกาะแก้วอยู่ว่าไง กูมาส่งพี่เขาที่เกาะแก้ว มาส่งพี่เขามาส่งพี่เขา พี่เขามาส่งพี่เขาตกปลา แล้วเรียนวิชาอะไรอยู่วิชาอะไร แล้ววิชา วะมาตัวทั้งเพเว้ยซื้อหนังสือเขาต้องซื้อหนังสือเลยไหมซื้อยัง อะ อะไรนะ เออ เดี๋ยวกูได้จะเข้าไปราวเที่ยงอะ ตอนเที่ยงเดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวตอนเที่ยงกูเข้าไป
สวายพี่เบียร์
กินข้าวก่อนเลยไม่ต้องรอกู กินเลยไม่ต้องรอกู
แนน แนน
เออเดี๋ยวสวายขึ้นก่อนเออ เดี๋ยวลากขึ้นมาเดี๋ยวกูปวดแรงวะ เท่ากันเลยเว้ย ของพี่เบียร์เล็กกว่านิดนึง โอ้ยทำงานแล้วเว้ยพอพูดถึง ผมก็ทำงานแล้วเว้ย